ทดสอบปลาหมึกให้ชมครับด้วยโหมด semi Recoil มันครับ ปืนแม่นนะครับ ปรับไปที่ตรงนี้ครับ ปรับไปตรงตัว A นะครับ จะเป็น Full Auto กดมาเลื่อนมาหาเราครับ ปึ๊บ เสียงดังกึ๊บแล้วพอ ใส่แม็ก โอ้ยใส่แม็กก๊อก 17 WE ได้นะครับ แม็กยาว อ้าวรัวเลย นี่ครับ ครับร้านชื่อ Airsoft กันครับ พามาดู CATAC Maxim 9นะครับ เป็นบีบีกันที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็มันเป็นงานมือสองแหละ เดี๋ยวพาให้เพื่อนๆมารู้จักนะครับ กับบีบีกันที่มันมี เขาเรียกว่าถ้าเป็น <laughs> ภาษานักข่าวจะเรียกว่าบีบีกันหรูประมาณนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของปืนจริง packaging เขาก็จะเป็นอย่างนี้ เปิดออกมานะครับ เป็นมือสองนะตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะได้เจอกับตัวของสติกเกอร์ แล้วก็มีพวก ต่างๆของเขานะครับ เป็นพวก คู่มือการใช้งานของเขาตัวปืนนี่ตัวปืนเขาเป็นอย่างนี้ นะครับ มี magazine นี่ magazine เขาก็จะเป็นพลาสติกนะครับ จากแม็กเดิมเนี่ยที่ มันเป็น แม็กของบีบีกันส่วนมากจะเป็นอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่แต่นี้มาแปลกเอ้ยมาเป็นพลาสติก หรืออาจจะเป็นพลาสติกหุ้มอลูมิเนียมที่เป็นถังเก็บแก๊สข้างใน อันนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ ขนาดเดี๋ยวเท่ากับแม็กก๊อก17 เลยนะครับ ตัวปืน อยู่นี่นะครับ มันเป็นมือสองอะตรงนี้มันโดนคันคางสไลด์มานะครับนี่นะครับ ตัวปืนตัวนี้ก็มี part ที่เป็นเหล็กจริงซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลย อย่างเช่น ตัวแกนนะครับผมแกนสไลด์ปืนเนี่ยก็จะเป็นเหล็กจริงนะครับ ก็ยิงได้2โหมดตัวนี้นะครับ ยิงได้2โหมดก็คือเป็น semi แล้วก็ full auto นะครับนี่ยิงได้2โหมดลูกโหมดสไลด์ค้างก็เป็นงี้ สูบนะครับผมเป็นปืนจากไต้หวันก็คุณภาพนะครับ คุณภาพแน่นอน มันดูแบบว่าเฮ้ยเหมือนปืนของเฮลบอยอะ <laughs> ประมาณนั้นเหมือนปืนอวกาศปืนยุค ปืนแบบว่าทันสมัยมากนะครับ นี่นะครับผมตัวข้างบนก็ไขแล้วสามารถวาง dot ได้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมแกะภายในให้ดูนะครับผมภายในก็วิธีแกะ ง่ายครับ วิธีแกะก็ดันตัวนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็เปิดสไลด์ขึ้นมา แล้วก็ ถอยหลังมาเลยครับนี่เราก็จะเห็น โค้งสูบนะครับ เห็นโค้งสูบของเขานะครับโค้งสูบแล้วก็จะมีลูกสูบมีปรับโหมด A นี่ก็คือเป็น auto ถ้าเราเลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้เป็น auto มันจะยกเสียขึ้นมาครับ auto ถอยหลังมาก็จะเป็น full auto แต่แนะนำให้ยิงแค่ semi พอแล้วครับ อย่ายิง full auto มัน ไม่ดีกับปืนเรานะครับผมนี่โอเค